สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับรีวิวสกินแคร์กันอีกแล้วนะคะ คนวัย 30 อย่างเราเนี่ยก็ต้องใช้สกินแคร์กลุ่ม anti aging แล้วนะทุกคน แล้วก็บอกก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นสปอนเซอร์รีวิวนะคะ เพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยก็อยากจะให้ตะโกนออกไปเลยนะคะ บอกเลยว่านี่คือสปอนเซอร์รีวิวเพราะว่าต้องการที่จะแสดงความจริงใจต่อผู้บริโภคนั่นเอง ซึ่งเราประทับใจจุดนี้มาก แบรนด์ที่พูดถึงอยู่นะคะ ก็คือแบรนด์ Skinsista ค่ะ คือเอาง่ายๆตามภาพทั่วไปนะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะออกลายสกินแคร์มาสำหรับน้องๆวัยใสนะคะ เกี่ยวกับสิวเอยวิตซีเอยหรือว่าความชุ่มชื้นต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกลายใหม่ขึ้นมานะคะ น่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็คือเป็นลายเกี่ยวกับ anti aging โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเหมาะกับคนวัยเรามากๆนะคะ แอมตอนนี้อายุ 30 แล้วนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ลายใหม่ที่เขาออกมานะคะ มีชื่อว่า Reset นะคะ แล้วก็มีออกมา 2 ตัว นั่นก็คือ anti aging Ampoule แล้วก็ anti aging Booster ค่ะ คอนเซปต์ของเขาก็คือคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวภายใน 7 วัน เตือนทุกคนก่อนเลยนะคะว่าปัญหาผิวต่างๆเนี่ยเราจะเห็นมันชัดขึ้นในวัย 30 เนี่ยแหละทุกคน อย่างของแอมนะคะ ก็มีตีนกาบางๆมาแล้วร่องน้ำหมากก็มาแล้วนะคะ แล้วก็ รูขุมขนตรงหน้าแก้มก็มีความกว้างขึ้น จากที่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบรูขุมขนเล็กมาก แต่ตอนนี้ก็คือหน้าแก้มมาแล้วนะคะ แล้วก็เวลาที่แบบใส่หมวกอะไรเงี้ยรอยหมวกมันจะอยู่นานมากทุกคน คือเหมือนกับคอลลาเจนในผิวมันตายไปแล้วอ่ะ มันค่อยๆตายไปนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะผิวมันไม่ค่อยยืดหยุ่น แล้วมันก็ไม่ค่อยเด้งกลับคืนแล้ว เป็นแบบถ้าใส่หมวกนะก็คืออยู่อย่างนั้นประมาณครึ่งวันเลยนะคะ แล้วก็พวกริ้วรอยตรงหน้าผากเนี่ยก็มีเยอะแล้ว เพราะว่าเหมือนกับเราแสดงอารมณ์ทางสีหน้าเยอะนะคะ อย่างแอมเห็นชัดตรงหน้าผาก เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่กว้างที่สุดทุกคนนึกออกปะ แล้วตรงนี้มันก็เห็นชัดมาก ถ้าเราเริ่มใช้สกินแคร์กลุ่ม anti aging ก่อนนะคะ ผิวเราก็จะเด็กก่อนเพื่อนนะคะ คือถ้าใครที่อายุ 25 แล้วเนี่ยแอมก็แนะนำว่าให้หากลุ่ม anti aging เนี่ยมาใช้เตรียมไว้เลยนะคะ พวกปัญหาริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะได้มาช้าลงนะ อย่างของแอมอะตอนอายุ 25 ก็รู้สึกว่าผิวเราก็ยังดีอยู่ ไม่ได้แก่ไม่ได้อะไร ก็คือไม่ได้เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนที่อายุ 25 ตอนนี้ก็คือปัญหาผิวตอนอายุ 30 เนี่ยมันมาเห็นแบบเห็นชัดจนแบบตกใจ แอมมีถ่ายตอนที่ทา 2 คนนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแอมพูที่มีอยู่ 7 อัน แล้วก็ใช้ร่วมกับตัว booster ตัวนี้นะคะ แอมถ่ายไว้ครบทั้ง 7 วันเลย แล้วก็มีผล รูปก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ให้ดูด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ตัดกลับมาที่หน้าสดมากๆเลยนะคะ อันนี้คือล้างหน้ามาแล้วนะ แล้วก็แอมเป็นคนผิวแห้ง มันก็จะมีความแบบ มีความแห้งๆหน่อย อาจจะต้องรีบพูดแล้วก็ต้องรีบทานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยตัวแอมพูก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เปิดออกมาน้องก็จะ เป็นอย่างนี้ ซึ่ง ไอตัวนี้เนี่ยมันก็แอมจับดูอ่ะก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบพลาสติกเนาะคือแอมมาเคยเห็นอยู่ว่าคนที่แบบใช้แบบแก้วอ่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีความหวั่นๆว่าแก้วมันจะบาดไหมแต่อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพลาสติกนะคะแล้วก็มีฝามาให้สำหรับหักด้วยส่วนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ก็แบบดูดีมาก ดูน่าใช้มากๆเลยนะคะตัวต่อไปก็เป็นตัว booster นะคะก็มาในกล่องแบบนี้เปิดออกมาก็เป็นแบบนี้อันนี้เป็นขวดแก้วนะคะซึ่งเป็นขวดแก้วสีชาชาเป็นหัว dropper แบบนี้โอเคทีนี้เรามาเริ่มกันเลยไหม เดี๋ยวแอมจะเริ่มทาอันนี้แล้วนะคะก็จะหัก ต้องใช้แรงหน่อยนะคะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเนี่ยเท่าที่ดูนะคะมันจะเป็นพลาสติกที่มีความแบบ มีความเนื้อนวลๆเหมือนแก้วแล้วก็หักออกมาเนี่ยมันจะแบบเป็นวงพอดีเลยไม่มีความเป็นแบบเป็นแหลมๆหรือว่าจะอะไรที่มันจะข่วนแล้วก็บาดได้นะคะแล้วก็เขาให้ทาครึ่งหนึ่งเนาะ อุ๊ย ขนาดยังไม่ครึ่งมันก็เยอะแล้วอะ โอเค เนื้อเขานะคะมันจะมีความแบบเนื้อจะมีความแบบใสๆเป็นน้ำเลยนะคะ อันนี้นะคะก็พอทาไปแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราทาน้ำตบอะซึ่งมันสบายผิวมากแล้วก็เนี่ยตอนนี้ซึมเข้าผิวแล้วนะคะแล้วก็มันจะมีความแบบว่าทิ้งความหนึบนิดนึงไว้บนผิวนะคะซึ่ง texture แบบนี้เนี่ยแอมรู้สึกว่าครีมที่จะทาตัวต่อไปเนี่ยมันจะดูดเข้าผิวได้เร็วมาก
แล้วก็วิธีการเก็บรักษาตัวแอมพูตัวนี้นะคะ คือเวลาเราหักมันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ให้เราเอาไอตัว ที่เราหักออกเนี่ย เอาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาด้านที่เป็นมนๆเนี่ยยัดกลับเข้าไปแบบนี้ มันก็จะปิด ล็อกกันเข้ากันแบบสนิทเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ตอนกลางคืนได้ ต่อไปเรามาดูกันที่ตัว booster กันนะคะ ก็เดี๋ยวจะปั๊มขึ้นมาให้ดูก่อน มันปั๊มไม่ขึ้นแฮะ ขึ้นละ มันขึ้นมาน้อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูเนื้อก่อน อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือว่าเนื้อเขาเนี่ยมันมีความแบบเป็นเจลที่แบบมีความหนาแน่นอยู่พอสมควรนะทุกคน แล้วเนี้ยหลอดเขาเล็กมาก หลอดจิ๋วมาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแบบดูดยากนิดนึงนะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีความแบบเป็นเจลเจล ทั้งสองตัวไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ ไม่มีกลิ่นเลย ผิวแพ้ง่ายก็คือสบายใจได้แน่นอน
เจลตัวนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่า มีความหนาแน่นกว่าแอมพูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทาไปเนี่ยรู้สึกว่าสบายผิวเย็นผิวแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นทันทีนะคะ
ในไลน์เนี่ยนะคะเขาก็มีสารสำคัญที่ชื่อว่า Arctalis นะคะ ซึ่งสกัดมาจากแบคทีเรียชนิดดีที่เกิดในมหาสมุทรอาร์กติกภายใต้แสงออโรราคือมีที่อาร์กติกที่เดียวนะทุกคน เพราะไม่มีที่ไหนแล้วที่จะมีแสงออโรรานะคะ ปังไม่ไหว แล้วก็ยังมีเปปไทด์ Argireline Amplify นะคะ เป็นเปปไทด์สูตรอัปเกรดที่ช่วยลดการยึดตัวของกล้ามเนื้อ และสารสกัดทั้งหมดนี้นะคะ จะซึมลงสู่ผิวไม่ได้เลย ถ้าไม่มีตัวนำพาที่ดีนะคะ ทาง Skinsista เนี่ยก็ใช้ The Cosmetic Drone Technology นะคะ เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยพาสารต่างๆเนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ถึงชั้นเซลล์ผิวเลย เพราะฉะนั้นก็จะลงได้ตรงจุดแล้วก็เข้าไปกระตุ้นให้ผิวเราเนี่ยสังเคราะห์ไฮยาลูโรนิกแล้วก็อิลาสตินมากขึ้น ผิวเราก็จะตึงกระชับแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นนั่นเองค่ะและแอมก็มีภาพเปรียบเทียบก่อนหลังนะคะ มาให้ชมกันว่าประสิทธิภาพเขาใช้ 7 วันแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่า 2 ตัวนี้ที่แอมเอามาใช้เนี่ยคือแอมมา add เข้าไปในไลน์สกินแคร์หลักของแอมแล้วก็ตัดตัวเซรั่ม1เซรั่ม2ที่แอมใช้ไปแล้วก็มาใช้น้อง2คนนี้แทน แต่ว่าตัวโทนเนอร์แล้วก็มอยเจอไรเซอร์เนี่ยแอมใช้ตัวเดิมนะคะ ส่วนตอนเช้าแอมก็ใช้แค่ 2 ตัวนี้เลยแล้วก็ทาครีมกันแดดเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ อย่างที่แอมบอกนะคะว่าแอมมีปัญหาตรงหน้าผากเนี่ยเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเส้นๆน่ะเห็นชัดแล้วนะคะ หลังจากใช้ 7 วันทุกคนดูดิมันหายไปเลยนะคะ คือผิวมันดูอิ่มฟูขึ้นมากๆ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องไปดูเรื่องแบบสีผิวนะ เพราะว่าอันนี้มันน่าจะแสงมันต่างกัน มันก็เลยเป็นสีดูเหมือนขาวขึ้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือสีผิวเท่าเดิมนะอ่ะต่อไปเป็นตรงหน้าแก้มนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความแบบรูขุมขนหุบลงนิดนึง แต่ว่าที่ชัดก็คือในส่วนของข้างจมูกทุกคนเห็นเลยว่ารอยริ้วรอยที่มันเป็นแบบเส้นๆนะคะ ตรงข้างจมูกอะพอหลังใช้ 7 วันอะมันเบลอลง คือริ้วรอยบางๆต่างๆเนี่ยมันเบลอลง แล้วก็ผิวมันดูชุ่มชื้นมากๆนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้ใช้อะไรเปลี่ยนไปเลยนอกจาก 2 ตัวนี้นะคะ แต่ผิวมันดูอิ่มฟูแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นแบบเห็นได้ชัด ทุกคนดูดิตรงปลายจมูกแอมอะมันจะแห้งๆ แต่ว่าพอใช้ตัวนี้แล้วก็คือนางก็ไม่แห้งนะนางก็ไม่มีแบบมีความเป็นขุยๆออกมาให้เห็นนะคะ บอกเลยว่าโดยรวมของผิวเนี่ยมีความแบบอิ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยจางๆอ่ะมันเรียบลงได้จริงๆเว้ยทุกคน แอมไม่ได้คาดหวังมาก แต่ว่าก็คิดว่ามันอาจจะช่วยได้นิดหน่อย เห็นได้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าตรงหน้าผากมันเห็นชัดมาก ทุกคนตกใจมากเลยนะคะ ในส่วนของเนื้อ texture นะคะ แอมรู้สึกว่าน้องคนนี้มันซึมง่ายมากๆ เขาซึมเร็วมาก มันเป็นน้ำแบบน้ำเลยอะน้ำไหลเลยนะคะ ส่วนน้องคนนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าขอตินิดนึงว่าไอตัวที่ปั๊มขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมายากมากๆนะคะ แต่ว่าแอมก็มีเทคนิคให้ทุกคนนะคะ คือแอมอะครั้งแรกๆแอมก็รู้สึกว่ามันขึ้นมายากใช่ป่ะแอมก็ปั๊มปั๊มปั๊มไปอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งไม่ขึ้น ทีเนี้ยวิธีการก็คือให้เราอะกดไปทีเดียวฟึบแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ในตัวเซรั่มของน้องคนนี้เนี่ยมันจะมีเม็ดสีเหลืองๆนะคะ ซึ่ง แล้วแต่ดวงว่าวันไหนน้องจะขึ้นมานะคะ มันไม่ได้ขึ้นมาทุกวันนะคะแอมรู้สึกว่าไอ้ตรงหลอดตรงเนี้ยมันเล็กไปนะคะแอมต้องปั๊มมาประมาณแบบ3รอบนะคะ ถึงจะทาทั่วหน้านะ ก็อันนี้ก็โน้ตเอาไว้ให้สำหรับคนที่ อยากจะรู้ว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างนะคะสำหรับแอมก็รู้สึกว่าข้อเสียก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยแอมมีความรู้สึกว่าเวลาใช้เนี่ยมันมีความแบบเป็นเจลเจลที่พอทาไปแล้วรู้สึกเย็นหน้ามากๆ แล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นทันทีนะคะ คือเห็นเลยว่าหน้ามันจะมีความเงาขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์แล้วรู้สึกสนใจมากๆนะคะ น้องคนนี้นะคะ Anti Aging Ampoule นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 790 บาทนะคะ แล้วก็น้องคนนี้ Anti Aging Booster นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 690 บาทค่ะ น้องคนนี้เนี่ยใช้ได้ 7 วันนะคะ มี 7 หลอด แล้วก็นางก็จะต้องทิ้งไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย 7 วันแล้วก็ยังใช้ต่อได้นะคะ โอเค ถ้าใครสนใจน้องคนนี้นะคะ ก็ Shopee Lazada แล้วก็Watsons มีหมดเลยนะคะ ไปตามหากันได้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดของน้องสองคนนี้นะคะแอมก็ขึ้น QR code ไว้ให้แล้วนะคะ ก็สามารถสแกนแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็มีพวกงานวิจัยอะไรต่างๆ ลงไว้ให้นะคะ ดูแล้วก็คือว้าวมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย